ก็จะมีสเต็กสันคอหมูครับแต่ขายดีมากเลยคือมันชิ้นใหญ่แล้วก็ข้าวก็จะเป็นหมูทอดทงคัตสึครับพวกเด็กๆจะชอบกิน
เปิดช่วงแรกเป็นไงบ้าง
ผมว่าดีมากอะดีจนทำไม่ทันอะดีเลยที่แบบลาออกจากงานมามันถูกด้วยแล้วก็น่าจะอร่อยด้วยเห็นเขาชม
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
49 บาทครับผม ซอสของทาง Double Steak ที่ให้มานะครับจะเป็นซอสไทยบาวเวลาราดกับสเต็กอะมันจะเข้มข้นแล้วแบบว่ามันจะหอมพริกไทยชูรสสเต็กแล้วแบบอร่อยมากส่วนมากลูกค้าจะชอบขอน้ำซอสเพิ่มขอน้ำซอสของทาง Double Steak อะอร่อย สวัสดีครับผมชื่อเพียวนะครับเป็นเจ้าของร้าน Double Steak สาขาจันทร์เกษมครับอายุ 35 ปีครับผมเป็นพนักงานบริษัทได้ลาออกจากงานนะอยากมีร้านเล็กๆร้านหนึ่งเป็นของตัวเองแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นร้านอะไรก็เลยแบบได้มาเจอรุ่นพี่คนหนึ่งที่เขามีโรงงานสเต็กก็เลยสนใจที่ผมอยากลองเปิดร้านเล็กๆร้านเปิดได้ประมาณ2 เดือนแล้วครับ
เปิดช่วงแรกเป็นไงบ้าง
ผมว่าดีมากอะดีจนทำไม่ทันอะดีเลยที่แบบลาออกจากงานมาน่าจะเป็นเพื่อนๆแล้วก็ปากต่อปากกันนะครับมันถูกด้วยแล้วก็น่าจะอร่อยด้วยเห็นเขาชม
ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่คะ
49 บาทครับผมก็จะมีสเต็กทุกอย่างนะครับสเต็กเนื้อสเต็กหมูสเต็กไก่สเต็กปลาแล้วก็มีพวกข้าวสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็อาหารทานเล่นก็จะมีสเต็กสันคอหมูครับจะขายดีมากเลยคือมันชิ้นใหญ่แล้วก็ข้าวก็จะเป็นหมูทอดทงคัตสึครับพวกเด็กๆจะชอบกิน ก็จะมีประมาณ 4 เซตครับ จะมีเซต Double A Double B Double C แล้วก็ Double D ครับ เซตที่แบบอยากแนะนำให้กินนะ Double D มีทุกอย่างต้องลองมาชิม 599 บาทครับ คือมา 4-5 คนเนี่ยสั่งเซตนี้นะโหสบาย อิ่มทุกคน ซอสของทาง Double Steak ที่ให้มานะครับ จะเป็นซอสไทยบาวเวลาราดกับสเต็กอะมันจะเข้มข้นแล้วแบบว่ามันจะหอมพริกไทยชูรสสเต็กแล้วแบบอร่อยมาก ส่วนมากลูกค้าจะชอบขอน้ำซอสเพิ่มขอน้ำซอสของทาง Double Steak อะอร่อย ถ้าเนื้อนะจะมี 3 อย่างจะมี ribeye T-bone แล้วก็โคขุน มีหลายระดับครับ มี medium rare medium medium well อะไรอย่างเงี้ยฮะส่วนมากลูกค้าจะสั่ง medium rare ครับ ข้างนอกสุกข้างในแบบว่ามีความแดงๆนิดๆฉ่ำๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อไปที่ Double Steak Franchise ครับผม มีเบอร์ติดต่อนะครับ 0924383883 ครับ มีสอนหมดทุกอย่างเลยครับผม สอนย่าง สอนทำร้านอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นออกแบบให้ได้ด้วยครับผม แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนๆเลย ผมทำได้คุณก็ทำได้ครับผมการร้านก็คือรัชดา 36 ครับ จะอยู่หลังมหาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ใกล้ๆกับแยก 7 ครับผม ตรงข้ามเซเว่นเพจ Double Steak จันทร์เกษมครับผม เบอร์โทรติดต่อ 0625292924 ครับ ยังไงฝากร้านไว้เป็นอีกหนึ่งร้านโปรดด้วยนะครับ